ก็จะสตาร์ทมอเตอร์นะครับผม ปั๊มจะมีอาการเสียงดังนะครับ เนื่องจากกินโหลดเลย เดี๋ยวเราจะมาจ่ายตัว pilot นะครับ เสียงเบาแล้วครับ ครับ เราไปมาทำการ test กันครับ
ตัวนี้เราได้จ่ายสัญญาณเข้า regulator นะครับ
ร้อยห้าสิบ สองร้อยแล้วนะครับ
สองร้อยก็จะค่อยๆลงช้าๆนะครับ โอเคลูกแรกก็ผ่านไปแล้วนะครับ test ได้สักพักแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูลูกหลังนะครับผม
มา
ครับตอนนี้เราก็จะมาทำการ test ปั๊มคาวาซากินะครับเป็น k3v หนึ่งร้อยสี่สิบ ดี ที นะครับตัวนี้เราได้ทำการจ่ายสัญญาณที่ regulator นะครับ จะทำการปรับแรงดันที่สองร้อยบาร์อีกครั้งนะครับ ด้านบนคืออัตราการไหลนะครับ ครับหนึ่งร้อยนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยบาร์นิ่งๆเลยนะครับก็ไม่มีรั่วซึมอะไรนะครับ
เมื่อสักครู่เราได้ทำการ test ปั๊มลูกหน้าแล้วนะครับ ต่อไปเราจะทำการ test ปั๊มลูกหลังครับผมเมื่อสักครู่ผมได้ลองทำการ test ปั๊มลูกหลังดูแล้วนะครับ ปรากฏว่า flow มันไม่ตกเมื่อเรายิง pilot นะครับผม ผมเลยทำการเปลี่ยน regulator ตัวนี้ดูนะครับ และเดี๋ยวเราจะมาทดลองกันใหม่อีกครั้งหนึ่ง
เสียงเงียบแล้วนะครับ โฟไม่ค่อยลงนะครับ หลังจากยิง pilot ไปโอเค มาเลย หนึ่งร้อยร้อยห้าสิบ สองร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยว ให้เอาสัญญาณออก ให้เอาสัญญาณออกนะครับโฟก็จะกลับมาเรื่อยๆช้าๆ เสียงก็จะดังขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ลองใส่แรงดันดู
แต่แรงดันก็จะไม่ค่อยตกนะครับเพราะว่าไม่ได้ยิงไพลอตไว้
ขึ้น
โอเค
ลอง ลองยิงดู
อันนี้ยิงไพลอตละเสียงเงียบแล้วนะครับโฟก็จะค่อยๆตก โอเคนะครับ